ภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล จัดงาน Mahidol Day of Actuarial Science and Math for Life เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากร ผู้เชี่ยวชาญ นักศึกษาปัจจุบัน และศิษย์เก่าในวงการประกันภัย และภาคธุรกิจอื่น ๆ รวมถึงแสดงความขอบคุณ Mr. Kian Hin Lim President of Thai Life Insurance and Founder of Greenland Scholarship ผู้ให้การสนับสนุนทุนการศึกษา ภายในงานคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ตระหนักถึงในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา เราได้เห็นถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจ และสังคมอย่างเป็นรูปธรรมในประเทศไทย ประเทศเรามีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนมากขึ้น มีแหล่งอุตสาหกรรม และธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น จะอย่างไรก็ดีเมื่อภาคธุรกิจเติบโต ภาคครัวเรือนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ประชาชนมีความมั่งคั่งมากขึ้น สิ่งที่ประเทศชาติจะขาดไม่ได้ ก็คือการสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้น ธุรกิจประกันภัยจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน บริหารจัดการกับความเสี่ยงในการทำธุรกิจและวางกลยุทธ์ ที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในอนาคต
จุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจอย่างว่าในหลักสูตรของเราเนี่ยมีเราเรียกว่าผู้อุปการะคุณแล้วกันที่หลากหลายมากเลยนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นทางคุณลิมนะครับที่ให้การสนับสนุนครับในหลักสูตรของเรา และเราก็รู้สึกว่ามันมีหลายบริษัทแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนหลายทางนะครับเรารู้สึกว่าเราอยากแสดงความขอบคุณนะครับแล้วนอกจากการแสดงขอบคุณเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะ จัดให้มี กิจกรรมอะไรอย่างอื่นด้วยเพื่อให้มีความหลากหลายเพื่อให้นักศึกษาเวลาเขาเข้ามาในงานเนี่ยเขาจะได้เห็นอะไรที่ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของเขาในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีอยากจะเรียกบริษัทต่างๆเข้ามาร่วมงานด้วยนะฮะนอกจากการที่จะการแสดงความขอบคุณกับผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือพอนักศึกษาเขาได้เข้ามาในงานแล้วเนี่ยเขาก็จะได้เห็นว่า ในการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็เลยมีการเชิญ คนที่ อยู่ในสายงานนี้จริงๆนะครับแล้วก็เข้ามาคุยเข้ามาพูดคุยแล้วก็จะนักศึกษาพอเขาฟังเนี่ยเขาจะได้เห็นแล้วว่า มันเป็นยังไงในสายงานนี้นะครับของเขาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะในวงการประกันภัยอย่างเดียวนะฮะมันจะเป็นวงการทางด้าน IT อะไรทั้งหลายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรานำบุคคล ที่มีความเชี่ยวชาญในสาขานี้แต่ว่าแตกสาขาย่อยไปต่างๆเนี่ยให้เข้ามาคุยกันเนี่ยก็จะทำให้นักศึกษาเขาเห็นภาพเราว่าการที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรของเรานะครับคณิตศาสตร์ประกันภัยของที่มหิดลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถแตกแขนงได้หลากหลายมากๆเลยนะครับแล้วพอเขาเห็นแล้วว่า ในการที่เข้ามาเรียนเนี่ย เขามีโอกาสหลายอย่างมากเลยที่จะได้รับทุนการสนับสนุนเขาอาจจะหลังจากนั้นเขาอาจจะได้ เห็นแนวทางหลายๆทางที่เขาจะจบไปแล้วจะได้เจออะไรอีกหลากหลายเลยในอนาคตนะครับเราก็มองว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาในอนาคตแน่ๆครับผม
ปีนี้เป็นปีแรกใช่ไหมคะที่บอกว่ามีการมอบทุนด้วยค่ะ
ใช่ครับ
I think next, Mr. Lim, could you please tell us the motivation why you feel that it is your intention to grant us this scholarship awards to our students
รู้สึกยัง ไง
at the Department of Mathematics, Mahidol University?
Yeah, actually, this is partly COVID inspired. Yeah, I was working from home and I felt that I wanted to do something which makes a difference to the society in Thailand. And I wanted it to be something which is close to my heart. Yeah, I've worked as an actuary all my life. Yeah, and I've spent a lot of time living in Thailand. Yeah, so I wanted to give that back to the Thai society so that somebody can actually have the opportunity to actually get benefit from higher learning on the actuarial science and hopefully become a fellow for the actuarial profession. So this is something which I want to do for sustainability of the actuarial profession, because one day I will retire, and I will then be happy to see other people following the footsteps in this profession which is very highly regarded in society.
วันนี้ค่ะ นักเรียนให้การตอบรับยังไงบ้างคะ ค่อนข้างมาดูงานเยอะเหมือนกัน
ค่ะก็ นักศึกษาก็ให้ความสนใจ งานนี้เยอะมากนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาก็ จะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้น ใน สายการเรียนที่เขาเรียนอยู่ว่าเขามีอนาคตที่สดใสอย่างไรนะคะ มีความต้องการในตลาดงานอย่างไรโดยเฉพาะที่เราได้ทุนจากคุณลิมเนี่ยมันด้วยเป็นทุนที่เรียกว่าเป็นจำนวนสูงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สร้าง ความเชื่อมั่นให้กับนักศึกษา ว่าเป็นที่ต้องการแน่นอนแล้วก็ มี career มีสายอาชีพที่มั่นคงนะคะ
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเนี่ย มีผู้มีอุปการะคุณแบบหลายทางมากเลยหลายบริษัทมากเลยนะที่ให้การสนับสนุนเราใช่ไหมเช่น นอกจากคุณลิมเนี่ยก็ซึ่งเป็นทุนส่วนตัวของคุณลิมเลยแล้วก็การที่แกให้ทุนเนี่ยแกก็ มีแรงบันดาลใจสูงมากเท่าที่ผมแบบรู้สึกจากแกนะฮะ
หลักเกณฑ์ค่ะอยากทราบหลักเกณฑ์ในการให้ทุนน้องๆเนี้ยค่ะ
จริงๆหลักเกณฑ์เนี่ยทางคุณลิมเป็นคนตั้งเลย What is your criteria that you think in the first time that you
Yeah, I wanted some people, the underprivileged, to be able to actually attend this program, because what I understand is that the program for actuarial science is actually more expensive than other mathematics or statistics type programs. Yeah, so what I wanted to do was actually fund for the entire term of their Actuarial studies, yeah, which I understand is about 3.5 years, yeah, which is why I called it the Green Lane Scholarship, because all they have to do then is to come to study and work very hard to achieve, because they don't have to worry about their school fees for the entire period. Yeah. So I decided for this time to fund for 3 people, yeah, in honor of my grandfather and my father and my mother.
อย่างคุณลิม
ก็เงื่อนไขเนี่ยมันก็มีก็คือว่าต้องเป็นนักศึกษาที่ขาดแคลนจริงๆนะคะแล้วก็เป็นนักศึกษาที่มีความมุ่งมั่นว่าจะศึกษาให้จบตลอดหลักสูตรแล้วก็เข้าไปสู่ สายอาชีพนี้จริงๆนะคะ ทั้งนี้เนี่ยหลักสูตรเราเนี่ยก็เป็นหลักสูตรนานาชาติเพราะฉะนั้น ค่าเรียนเนี่ยมันก็จะสูงหน่อยเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่ความจริงเขามีความสามารถนะคะมีมันสมองดีๆเนี่ยบางครั้งไม่สามารถที่จะมาเรียนในหลักสูตรเราได้คุณลิมก็เห็น จุดตรงนี้ว่าการที่คุณลิมมา ให้ทุนการศึกษาในลักษณะนี้ ก็จะทำให้ ทางหลักสูตรแล้วก็ประเทศชาติเนี่ยก็จะได้บุคลากรที่เป็นผู้ที่มี มันสมองแล้วก็ได้เป็นบุคลากรที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะคะในด้านการ เขาเรียกอะไร manage risk นะคะความเสี่ยงต่างๆในการดำเนินชีวิตแล้วก็ทำธุรกิจต่างๆนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ